อ้าวหมดเวรหมดกรรมนะทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 ไม่ใช่แค่ไม่มีอะไรโลกไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี ไม่ใช่แค่ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มี ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี พร้อมกันไปทุกอย่าง รู้ว่าพูดจนเมื่อยขานไกลนะ ไปด้วยกันนี่แหละไปด้วยกันแบบไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปด้วยกันนี่แหละ จะได้ว่างล้างกันไปไร้ร่องรอยล้างกันไป โหสิแม้กระทั่งตัวโหสิเอง ทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 อโหสิ